เรียนท่านคำปุ่นบุญเชิญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ท่านเปโสขบวนดี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ท่านผู้อำนวยการสุภชัยทองนำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสแรอ ท่านสมศักดิ์ศิลากุล ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ที่เคารพอย่างสูง โรงเรียนบ้านตะเปียงเตีย ขอนำเสนอสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนายอุดมศักดิ์กระแสโสม ในระยะเวลา 1 ปี ตามกรอบการประเมินตัวชี้วัดจำนวน 10 ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านและเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย กระบวนการดำเนินงาน 1. ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู 2. ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม 4. มีการวางแผนนิเทศและติดตาม 5. สรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน การประเมินความสามารถในการอ่านและการเขียนวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3มีผลการพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.76 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา กระบวนการดำเนินงาน 1. การมีส่วนร่วมจากการทำงานในหลายภาคส่วน 2. มีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน 3. มีการประชุมสรุปผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงพัฒนา ผลการดำเนินงาน 1. รางวัลชนะเลิศนักเรียนตอบปัญหาธรรมะ ตามโครงการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะสำหรับเด็กและเยาวชนในตำบลตะเปียงเตีย 2. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 3. รางวัลครูผู้ทรงคุณค่า 4. รางวัลครูดีศรีลำดวน 5. รางวัลผู้บริหารดีเด่น 6. รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม 7. คณะครูได้รับรางวัลส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning ในระดับยอดเยี่ยม ระดับดีมาก และระดับดีของแต่ละระดับชั้น ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก กระบวนการดำเนินงาน 1. ประชุมเพื่อจัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย 4. พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม 5. จัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้และศึกษายังแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนระดับปฐมวัย กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนระดับประถมศึกษา 6. ทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ตามแบบทดสอบมาตรฐาน 7. นิเทศกำกับติดตามประเมินผลทุกชั้นเรียน 8. สรุปและรายงานผลการนิเทศติดตาม ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 78.00 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และบริหารงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยยึดหลักการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เมื่อสิ้นสุดโครงการ ให้มีการจัดทำสรุปรายงานโครงการอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ ดำเนินการตรวจสอบภายใน ตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานผลตามลำดับ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้นำชุมชน เพื่อหาแนวทางระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และประสานงานระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษากับชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่าและเอกชน โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีมาโดยตลอด เช่นผู้ปกครองชุมชนร่วมบริจาคสนับสนุนกีฬาสี คุณชัยวัฒน์วงศ์อารีสันติ โรงโม่หินย่งลง มอบทุนจักรยานจำนวน 10 คัน ให้นักเรียนยากจนแต่เรียนดีมีความประพฤติดี กิจกรรมผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างโดมสนามเด็กเล่น และปูกระเบื้องห้องเรียนอนุบาล และจากผู้มีจิตศรัทธาภาคีเครือข่ายภาคประชาชนอีกหลายท่านหลายภาคส่วน กิจกรรมการสร้างโดมสนามเด็กเล่นจากเงินผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมปูกระเบื้องอาคารเรียนชั้นอนุบาลจากเงินผ้าป่าสามัคคี จัดทำป้ายโรงเรียนจากเงินบริจาคของครูโกมลจันทร์สิริจำนวน 10,000 บาท ได้รับการสนับสนุนหินเกล็ดจากโรงโม่หินย่งลงจำนวน 2 คันรถ ปรับปรุงบริบทหน้าห้องน้ำนักเรียนจำนวน 2 จุด ปรับปรุงสภาพห้องน้ำนักเรียนบริเวณอ่างล้างหน้าและที่ปัสสาวะ การดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำอนุบาลเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ กระบวนการดำเนินงาน 1. จัดทำแผนงานโครงการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. จัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. ติดตามประเมินผลการพัฒนาและนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินงานส่งเสริมให้บุคลากรอบรมเพื่อพัฒนาตนเองจำนวนทั้งสิ้น 9 คน ได้รับการพัฒนาครบ 100% ผู้บริหารได้ร่วมทำกิจกรรม PLC กับผู้บริหารในกลุ่มเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล กระบวนการดำเนินงาน 1. การจัดทำแผนงานโครงการยึดหลักการมีส่วนร่วม ความคุ้มค่า และถูกต้องโปร่งใส 2. ยึดหลักวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม และมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน 3. ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี 4. ควบคุมกำกับการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและระเบียบกฎหมาย 5. ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่น ผลการดำเนินงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ถูกร้องเรียน การดำเนินงานตามโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ มีความคุ้มค่า ถูกต้องโปร่งใส ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน กระบวนการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนจัดทำโครงการและวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม และต่อเนื่อง สร้างความร่วมมือทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เพื่อนำไปสู่การส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีกิจกรรมที่ดำเนินการร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาและประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาชุมชน กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เป็นต้น ซึ่งสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีกิจกรรมหลักๆ ร่วมกันจำนวน 42 ครั้งในปีการศึกษา 2563 และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายหลายกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน มีการประชุมวางแผนการรับนักเรียนที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานประจำปี แต่งตั้งคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน จัดทำแผนการรับนักเรียน ปฏิบัติตามแผน ประชาสัมพันธ์ ติดตาม ประเมินและรายงานผลอย่างเป็นระบบ ผลการดำเนินงาน การรับนักเรียนเป็นไปตามแผน100%นักเรียนได้เข้าเรียนหรือรับนักเรียนเป็นไปตามแผน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน 1. วางแผนและจัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน 2. แต่งตั้งมอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการ ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. กำหนดเป้าหมายร่วมกัน นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนต้องได้เรียนต่อ 4. จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่จบการศึกษาปีการศึกษา 2563 มีอัตราการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครบ 100% ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การวางแผนและกระบวนการทำงานมีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยกำหนดกิจกรรมตามนโยบายดังนี้ 1. ปลูกฝังความมีระเบียบวินัยทัศนคติที่ถูกต้อง โดยใช้กระบวนการลูกเสือ 2. เรียนภาษาไทยเน้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้วิชาอื่น 3. เรียนภาษาอังกฤษเน้นเพื่อการสื่อสาร 4. เรียนรู้ด้วยวิธีการ Active Learning เพื่อพัฒนากระบวนการคิด การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง 5. จัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผล และเป็นขั้นตอน หรือ Coding 6. ส่งเสริมจุดเน้นการพัฒนาด้านผู้เรียนกิจกรรม 5H กิจกรรมปลูกฝังความมีระเบียบวินัยทัศนคติที่ถูกต้อง โดยใช้กระบวนการลูกเสือ ใช้ระบบหมู่ ระบบกลุ่มในการดำเนินการ เพื่อฝึกความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ เช่น การเข้าแถว การเดินแถว การเข้าคิวรอคอย การทำเวรตามจุดรับผิดชอบ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อส่วนรวม กิจกรรมเรียนภาษาไทยเน้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้วิชาอื่น บูรณาการสู่การเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกิจกรรมเสริมประจำวัน เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมการอ่านนิทาน กิจกรรม Active Learning Active Book การอ่านคำพื้นฐาน การท่องบทอาขยาน เรียนภาษาอังกฤษเน้นเพื่อการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ วันละประโยคเพื่อการสื่อสาร และเรียนรู้ในชั่วโมงภาษาอังกฤษตามระดับ กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการ Active Learning เพื่อพัฒนากระบวนการคิด การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยการจัดกิจกรรมในทุกระดับชั้นตามความเหมาะสมของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน หรือ Coding ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เช่น เกมการศึกษา การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การใช้บทบาทสมมุติ กิจกรรมส่งเสริมจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรม 5H ได้แก่ Health สุขภาพอนามัย อยู่ปลอดภัย สุนิสัยที่ดี มีจิตสดใส ร่างกายแข็งแรง ได้แก่กิจกรรมการแปรงฟันประจำวัน การดื่มนม อาหารกลางวัน การเล่นกีฬาออกกำลังกาย Head สติปัญญา อ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น เน้นใช้ภาษาเขมรและภาษาอังกฤษ มุ่งผลสัมฤทธิ์ที่ยั่งยืน ได้แก่กิจกรรมการอ่าน การเขียนคำพื้นฐาน การท่องบทอาขยาน การท่องสูตรคูณ กิจกรรมภาษาถิ่นวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ Heart คุณลักษณะ ใช้คุณธรรมนำชีวิต มีจิตสาธารณะ ได้แก่กิจกรรมทำบุญใส่บาตรเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมเข้าค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมการนั่งสมาธิ สวดมนต์ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ เพื่อพัฒนาจิตใจใช้หลักธรรมนำสู่ชีวิต กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน Hand ทักษะและอาชีพ ทักษะการทำงานดี มีผลงาน ประสบการณ์อาชีพ ได้แก่ กิจกรรมการทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว กิจกรรมการทำกระทง การทำขนมไทยในวันแซนดนตา การเลี้ยงหมูป่า Happiness มีความสุขในการเรียน เพลิดเพลินเรียนรู้สู่ทักษะชีวิตที่ดี ชีวีเป็นสุข ได้แก่กิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันคริสต์มาส ระดับปฐมวัย เน้นสร้างความร่วมมือกับพ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อออกแบบกิจกรรมการพัฒนาทักษะที่สำคัญด้านต่างๆ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และสะท้อนภาวะผู้นำ โรงเรียนและคณะครูได้รับรางวัลเกียรติบัตร ยกย่องเชิดชูเกียรติในความสำเร็จต่อการปฏิบัติงาน ส่งผลให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความสามารถในการอ่าน การเขียน คิดคำนวณเป็น ทำงานเป็นลำดับขั้นตอน คิดแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล อันเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ นักเรียนมีสุขภาพกายแข็งแรง มีจิตใจที่ดีงาม มีความสุขในการเรียน อยากมาโรงเรียนและสนใจเรียน เกิดการเรียนรู้และมีกระบวนการเรียนรู้ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น โรงเรียนบ้านตะเปียงเตียยังคงมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลโลกที่สมบูรณ์ โดยการประสานความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ขอขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครองทุกท่านที่มีส่วนในการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านตะเปียงเตีย